อ้าวมีคนหาผึ้งไม้คนนึงครับ <laughs> ไปไหน
ฮะ
ไปไหน
ไปตีผึ้งอะดิ
อ๋อไปตีทางไหนเนี่ยจะไปทางไหน
ไปข้างในเนี่ย
ทางไหนนู่นเหรอผมว่าจะเข้าไปอยู่ไม่ได้เข้าเลย
อ่า เนี่ย
<laughs> ไป
ไปเห็นไว้แล้ว
อ๋อครับครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง มาเจอรังแรกครับพี่น้อง โอ้รังแรกของวันนี้ เนี่ยครับเบลอเลยครับพี่น้อง เกาะอยู่ต้นกระถินชายคลองครับ ต้นกระถินนี่เลย ทรงนี้น่าจะเป็นเที่ยวสองครับ ก้อนหัวน้ำก็ไม่ป่องสักเท่าไหร่ครับพี่น้อง แบบนี้เที่ยวสองแน่นอนครับ เดี๋ยวสักครู่ครับทำครบขึ้นไปตีกันครับ จะขึ้นยากสักหน่อยครับต้นกระถินมันอาจจะลื่น ต้องตอกทอยครับ ดึงขึ้นไม่ไหวแน่นอน ไปสักครู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันข้างบนครับ ขึ้นมาถึงแล้วพี่น้อง ได้มุมนี้พี่น้อง น้ำหวานปาดยากเลยพี่น้องปาดไม่ถึง เรียบร้อยครับพี่น้องกว่าจะได้โอ้โหลำบากครับมันปาดยาก เอื้อมไม่ถึงครับไปหาที่อื่นกันต่อครับไปครับ เจอรังที่สองครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ ทรงนี้น่าจะใช้ได้แล้วล่ะครับ เกาะอยู่กับต้นพุทราติดกับกอไผ่ลวก ต้องจัดแล้วครับปล่อยไว้ไม่ได้ครับ สวยงามอยู่ เนี่ยครับ ไปเดี๋ยวหาทำครบสักครู่ครับ มองหา หญ้าตรงไหนทำครบ น่าจะใช้ได้แล้วล่ะครับ ทรงนี้ เดี๋ยวไปหาดู หญ้าแห้งทำครบก่อนครับ อืมทางนี้น่าจะไม่มี ไปทางนู้นดีกว่า หาดูแขนงยูคาทำครบก่อน เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวขอทำครบก่อนครับ เพิ่งอยู่ล่างพี่น้องเอ้ย ฟันลงแล้วมันปาดไม่ถึง ปาด มันปาดยากผมเลยต้องฟันลงเดี๋ยว สักครู่เดี๋ยว เปลี่ยนไว้ทางนี้ก่อน ปาดยากหลังจะขาดหล่นละ ไป ขออนุญาตพี่น้องไป แทบเอื้อมไม่ถึงพี่น้อง เหนื่อย เหนื่อยเลยเหนื่อยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวเหลือน้ำหวานครับ น้ำหวานนี่เดี๋ยวต้องใส่ถุง แม่แทบจะเอื้อมไม่ถึง น้ำหวานสวยซะด้วย ปาดยากจัง เกสร เยอะเลย เอาเกสรก่อน หล่นเละไปแล้ว เจ๋งเลยพี่น้อง หลังเครื่องผักเละ สักครู่เด้อ หมดกัน สักครู่สักครู่เดี๋ยวเอาถุงก่อน ถุงใส่น้ำหวานพี่น้อง ถุงอยู่ไหนเยอะ โอ้ควันเหลือเกินครบ สักครู่เดี๋ยวขอถุงใส่น้ำหวานก่อน โอ้ดึงยาก แล้ว แม่เจอแต่ละรังมีแต่ผาดโผนครับวันนี้ ควันเข้าตาพี่น้องเลย ขอย้ายครบก่อน ควันเข้าตา ใบไผ่มาบังอีกแล้ว บังบังบัง แต่ละรังมีแต่ผาดโผน ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับกว่าจะได้แต่ละรังนี่มีเรื่องยากๆนั่นครับ เนี่ยจะปาดน้ำหวานไม่ถึงเนี่ย นี่คือปัญหาแล้ว รังผึ้งเละหมดเลย หล่นหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ว้ายกว่าจะได้ครับมันยากเย็นครับเนี่ย น้ำหวานที่สวยครับเนี่ยครับ ไอ้เดี๋ยวลงกัน เออเดี๋ยวโยนของลงล่างก่อน ไอ้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย กว่าจะเรียบร้อยนี่ก็โห เล่นเอาแย่อยู่ ไปเดี๋ยวเจอกันข้างล่างครับสักครู่ครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างสักครู่ ออกมาจากตรงนู้นเรียบร้อยแล้วครับตรงที่ตีผึ้งตะกี้นี้ผมจะมาจัดรังผึ้งใหม่ครับ อันนี้ได้ได้รังแรกครับ รังแต่เมื่อเช้านี้ ส่วนนี้ก้อนหัวน้ำมิ้มครับอันนี้เกสร มิ้มรังนี้อยู่กับกิ่งปาล์มโอ้โหก้อนใหญ่มากเลยครับ นี่รังเมื่อตะกี้นี้ครับเดี๋ยวผมจะมาจัดใหม่จะเอาน้ำผึ้งใส่ไว้นี่ครับใส่ไว้ท้ายรถ ผมจะใส่ไว้ท้ายรถนี้ครับน้ำกระติกน้ำผึ้งมัดไว้ ส่วนรังผึ้งจะใส่ใส่นู่นในถังนู่น เอาขาขนีบไปเวลากลับบ้านครับ จะใช้ยางรัดไว้อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวแก้ตรงนี้ออกก่อนครับ จะหล่นหรือเปล่า แก้ออกเพื่อ ผมจะน้ำผึ้งมาใส่ไว้เนี่ยครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ เนี่ยครับรังเมื่อเช้านี่ครับที่ผมได้มาสวยๆเลยครับปิดตาอย่างงาม เนี่ยครับ เดี๋ยวจะเตรียมกลับบ้านแล้วครับเหนื่อยครับบ่ายแล้ว ผมจะเปลี่ยนเอา เดี๋ยวต้องเอารังมิ้มออกก่อน ไม่เอาออกดีกว่าเดี๋ยวเอาเทินใส่ไปอย่างนี้ครับเดี๋ยวมันจะเสียใหญ่ นี่ครับรังผึ้งนี้ เมื่อกี้มันจะอันนั้นนิดๆหน่อยๆครับจะโหอ่อนๆไปเลย ผมจะใส่ไว้นี่ครับ ใส่ไว้ในในในนี้อ้าวมีคนหาผึ้งไม้คนนึงครับ <laughs> ไปไหน
ฮะ
ไปไหน
ไปตีผึ้งอะสิ
อ๋อไปตีทางไหนเนี่ยจะไปทางไหน
ไปข้างในเนี่ย
ทางไหนนู่นเหรอผมว่าจะเข้าไปอยู่ไม่ได้เข้าเลย
อ่า
<laughs> ไป
ไปเห็นไว้แล้ว
อ๋อครับครับ มาต่อกันครับเมื่อกี้คนเข้าไปตีผึ้งครับเขาบอกเห็นไว้แล้ว ผมก็เลยออกมาก่อนครับเผื่อเขาตีแถวๆนั้น เดี๋ยวผึ้งมันจะมากวนเดี๋ยวมันจะมาต่อยเอาครับไม่ทันได้ป้องกัน เดี๋ยวผมจะน้ำผึ้งใส่ถังครับมัดท้ายรถเหมือนเดิมครับเนี่ยครับ ถังนั่นผมก็จะไว้อย่างนั้นถังนี้ผมก็จะมัด มัดไว้เงี้ยครับ เป็นก้อนน้ำหวานที่ได้รังแรกรังเมื่อเช้าครับ ส่วนนี้นี้ นี้ อันนี้รังได้เมื่อตะกี้นี่ครับ เนี่ยครับสวยๆเลยครับน้ำส่วนนี้ปิดตาครับ ตอนนี้ก้อนนี้ไม่ปิดเดี๋ยวผมจะใส่ที่นี้อย่างเดียว ใส่ไว้อย่างนี้ครับ ผมจะพันปากถุงแล้วมัดรวมๆกันไว้อย่างเงี้ยครับ ส่วนนี้เกสรกับหลังกระดาษหลังอ่อนนี่นี่ไม่เอาครับ เกสรนี่ก็จะเก็บไป มีคนสั่งซื้ออยู่เกสรก็ ผมจะใส่ไปปนไปในนี้วางไปตรงนี้ครับกับหลังผึ้งนี้ ก้อนน้ำมิ้มเนี่ยโอ้โหสุดๆครับ เดี๋ยววันนี้ต้องเตรียมเดินทางกลับบ้านกันก่อนครับไม่ไหวครับ เหนื่อยบ่ายแล้ว ได้สองลัง ก็ได้ พออยู่ครับวันนี้ได้พออยู่พอกินอยู่ครับวันนี้เดี๋ยวกลับบ้านกันก่อนครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ